สวัสดีจ้า พ้อกับยายนุชอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็กินขนมจีน น้ำยานำ้พริก <laughs> กับผักก็มีแครอท มีแตง แล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะจ้า อันบ่ทันได้มีผักหลาย บ่ได้ไปตลาด มันฮ้อน <laughs> แล้วก็มีพริกถั่ว พริกถั่วหั่นไว้แต่มื้อพุ้นละจ้า กินบ่หมดก็เก็บไว้ มาเลยจ้า แซ่บๆ ยายนุช ขนมเส้นนะพุ้นจ้า เห็นบ่ น้ำยานำ้พริกพะนะจ้า บ่ได้กินโดนแล้วน้ำยานำ้พริก อันป้าอันนั้นอยู่ข้างบ้านนี่แหละจ้า ลาวเฮ็ดขาย กินนำลาว พุ้นน่ะ เส้นยาวๆ พุ้นน่ะ สาเอา สาเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ ต้าววันต้าว ต้องร้องรำทำเพลงหยังมากมาย ต้าวเลยต้าว แซ่บ เวอร์วังอลังการ โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่จ้ะ มาเด้อ ต้าวคำใหญ่ๆ ขนมจีนลาวเหนียวดีดี ผักชี พอกินพอแล้วพี่น้อง <coughs> โทษด้วยจ้ะ สิพาพ่อใหญ่ไปซื้อของ ซื้อของกินเพิ่น บ่มีของกินยายนุชดอก <coughs> หาซื้อของกินเพิ่น ของยายนุชก็หากินเลาะนี่แหละจ้ะ เลาะเฮียนเลาะซานนี่แหละ เลาะหน้าบ้านเลาะปากซอยนี่แหละ กินไปนำกะหมาดคอไปนำเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ <laughs> อยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยเนาะมันสบายเนาะพี่น้องเนาะอยากกินหยังเฮาก็ได้กิน หาง่ายวัตถุดิบก็เยอะแยะ ว่าแต่มีเงินซื้อ บ่ต้องเฮ็ดเอง ย่างไปนี่โอ้ยกับข้าวนำตลาดนัดแฮ่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมากินถุงละ30-40 บาทก็อิ่มละ คันเฮาเฮ็ดเฮาก็ มันก็หลายขั้นตอนเนาะ <laughs> เผลอๆนั่นซื้อมาเฮ็ดนั่นแพงกว่าเฮาซื้อกินอีก ยายนุชว่านะสำหรับยายนุชนะ แต่ผู้เขาเจ้ามักเฮ็ดเขาเจ้าก็ ซื้อมาเฮ็ดกินเนาะจ้าผู้เพิ่นครัวใหญ่ๆเนาะอันต่อยายนุชเราอยู่ผู้เดียว เราบ่ต้องไปเฮ็ดดอก เฮ็ดหม้อหนึ่งก็ กินอยู่เป็นชาติพู้นก็บ่หมดอยู่ผู้เดียว พ่อใหญ่เราก็บ่กินนำพ่อใหญ่เราก็กินอาหารของเรา ก็เปลียงซื่อๆก็ซื้อจั่งซี้ล่ะจ้ะ50-60 บาทเราก็อิ่มแล้ว ขอโทษจ้ะ <laughs> ขอโทษขออภัย ข้างสอด ข้างสอดข้างหัว อยู่บ้านเฮาน่ะมันหากินง่ายพี่น้อง แฮ่งอยู่นำต่างจังหวัดเด้อ หาผักหาหญ้ากินนำมัน ห้วยนำหนองเนาะจ้ะเนาะนำไร่นำนาเฮา แต่เดี๋ยวนี้หากินได้บ่พี่น้อง ว่าบ่ได้เมือบ้านโดนแล้ว ว่าบักหอยบักหยังซี้เนาะ ก็สิกินบ่ได้แล้วล่ะ เพราะเขาเจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังซี้เนาะ เขาเจ้าฉีดยาฉีดหยังเนาะ แต่สมัยยายนุชน้อยๆ เอ้ย ก่อนไปโรงเรียนนี่ไปหาก้นอีปู หาขุดกุดจี่ พี่น้องฮู้จักกุดจี่บ่จ๊ะ <laughs> อยู่นำขี้งัวขี้ควายแหม ก่อนสิไปโรงเรียนได้เวียกเลยเด้จ้ะ สมัยตะกี้ ไปหาขุดอีปูยามมื้อเช้า ไปแต่เช้าแต่เดิก ไปแล้วก็มาอาบน้ำ กินข้าวไปโรงเรียน ไปหาขุดกุดจี่ ญาติกองขี้ควายกันตีกันม่วนกุ๊บ เอาไม้ลำปอไปปักไว้กองใดจ่อง <laughs> บ่ให้ญาติกัน คันญาติกัน โอ้ย ม่วน สมัยเป็นเด็กน้อยม่วนๆ บ่ได้คิดหยัง ตื่นมาก็เห็นกองข้าว เห็นข้าวในกองก็บ่ได้คิดว่ามื้ออื่นสิกินหยังน้อ อันนั้นอันนี้ มื้ออื่นสิเอาเงินไสน้อใช้ บ่ได้คิด โอ้ บัดใหญ่มานี่มันลำบากเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สารพัดแต่สิคิด คนคือเลือดเนาะพี่น้อง กินแล้วก็เหี่ยปากเหี่ยคอ <laughs> ย่อยหน้าย่อยหลัง โอ้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งยายนุช กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อ ผู้ใดกดแล้วก็ขอบคุณค่ะหลายๆ <laughs> จั่งใดก็คอมเมนต์มาเว้ากันได้เนาะจ้าเนาะ มาติมาชมยายนุชได้จ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย